เรามาถึงในยุคของการรวมกันของทุกอุปกรณ์ภายในหนึ่งเดียว และนี่ก็คือเจ้า Active Subwoofer with ดี เอส พี นั่นเองครับ Active Subwoofer ที่มาพร้อมกับ ดี เอส พี ภายในตัว ดี เอส พี ตัวนี้ครับจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับภาคขยาย Amplify ไปขับตัวชุดลำโพงที่ประตูทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง และเขายังมาพร้อมกับฟีเจอร์การปรับแต่งเสียงที่มาในระบบ ดี เอส พี และที่สำคัญยังมาพร้อมกับ Active Subwoofer Sub ขนาด สิบ นิ้วมาให้ด้วยครับ เรียกได้ว่าตัวเดียวครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน เดี๋ยวเราไปชมงานติดตั้งเจ้าตัว Active Subwoofer ตัวนี้กันเลยครับสำหรับระบบเครื่องเสียงและเป็นหัวใจสำคัญนั่นก็คือระบบไฟครับ คันนี้เราได้ติดตั้งตัวชุด Protect ระบบไฟไว้ที่บริเวณใกล้ๆกับแบตเตอรี่ ซึ่งมีการเดินจากแบตเตอรี่เข้าสู่ตัวชุดฟิวส์ภายในแบบนี้ครับ ซึ่งเรามีการดีไซน์ตัวเพจขึ้นมาใหม่เพื่อมารองรับการวางตัวฟิวส์ตัวนี้ Isuzu MU-X รองรับการติดตั้ง Active Subwoofer ได้สูงสุดถึง สิบ นิ้วครับ ติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้เบาะแบบนี้เลย โดยหลักการทำงานของเขาเป็นการรับสัญญาณเสียงจากเครื่องเล่นหรือวิทยุ รับเสียงเข้ามาเพื่อผ่านตัวชุด Amplify Class D ภายในตัว และส่งกำลังขับต่างๆ ออกไปหาตัวชุดลำโพงทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง รวมถึง Subwoofer ที่อยู่ภายในตัวเขาเองด้วยนะครับ และนอกจาก Subwoofer แล้วเขายังมาพร้อมกับหน้าจอ controller ที่ทำหน้าที่ในการโชว์หรือแสดงผลสถานะต่างๆของตัว Subwoofer และยังสามารถที่จะปรับรูปแบบเสียงผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ด้วยครับ ระบบเสียงในรถ Isuzu MU-X คันนี้ได้รับการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับ ใช้ระบบ ดี เอส พี มาพร้อมกับ Amplify เป็น Subwoofer ภายในตัวครับ ข้อดีก็คือเราสามารถปรับย่านความถี่เสียงต่างๆ ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ทำให้เราได้เสียงที่ตรงตามความต้องการ รวมทั้งครับมีการปรับจูนให้ลำโพงแต่ละชุด รวมถึง Subwoofer ให้เสียงไปในทิศทางเดียวกัน ได้มิติเสียงที่น่าฟังมากยิ่งขึ้นแบบรถ Isuzu MU-X คันนี้ครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรด System แบบนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้านของเรา Overhorn Sound Bangkapi Location เสรีไทย สามสิบสาม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอคันถัดไปขอบคุณครับ